สวัสดีจ้า FC วันนี้ลุยสวนยายพินเลยค่ะ
ไปไกล
ไปกัน <laughs> ดู ไม่ต้องไลฟ์ไปไกลๆเลย สวัสดี FC ก่อน
ๆ ไม่หวัด คุณยายเอ้ย
สวัสดี FC ดีๆก่อน เดี๋ยวจะไปท้ายทั่วแล้ว สวัสดีจ้า FC
สวัสดีค่ะ
ยายพินไร่ชื่อไร่อะไรนะ
ไร่เชียงฟ้าค่ะ
ไร่เชียงฟ้าค่ะกำลังทำหอมแดง ตอนนี้กำลังทำหอมแดงเป็นอาจินนะคะ วันนี้เอาไปส่งใช่ไหม
วันนี้ไม่ส่งพรุ่งนี้สิ
เอา
ทำวันนี้
เอาพรุ่งนี้จะออกไปส่งแล้วค่ะ เต็มเลยดูสิคะหอมแดงอันนี้ของจริงนะคะ มาเจอเจ้าของเสียเจ้าของสวนไล่ให้ไปถ่ายถั่วฝักยาว เดี๋ยวจะ
ไม่ได้ไล่อยากไป <laughs> ไปไล่
แล้วไอ้นั้นน่ะมันสำปะหลังปลูกไหน
นู่น
เออปลูกเนาะเออมันร้อนหมดเลยแหละเฮ้ยแล้วก็ฉันนะเอานอเก้าที่มันดูติดไอ้นั้นน่ะมันเลยแก้ก็ต้องไปทิ้มดูแตกว่ะ ที่มันตายใช่ไหมก็ตัดไอ้นั้นไปแตกเออเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ พาไปดูสวนวันนี้ เขาจะออกไวมากๆ ดูนี่ ติดสวน นี่ห้องน้ำเคลื่อนที่นะคะสวนนี้เขาจะมีพริกค่ะ ออกแล้วโอ้หอมหอมออกหมดแล้ว นี่เลยค่ะกะเพราใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ ไม่ใช่สวนเจ๊วานค่ะ สวนยายพินค่ะ นี่กะเพราเต็มเลย โน่นพริกออกแล้วค่ะอ๋อนี่พริกสีนี้ เผ็ดนะคะ อร่อยดีพริกออกแล้วค่ะ นี่ ดูเลยค่ะ นี่ แมงลักเต็มสวนเลยค่ะ เออฉันก็เอาเพือกทิ้งเนี้ยผัวไอ้วงมันไม่ทิ้งในร่องเลยนะฉันทิ้งหมดอะเอาทำปุ๋ยหัวระพากะเพราแมงลักสั่งได้นะคะ สวนเจ๊พินกับเต็มหมดเลยค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ดอกแคฮะอะไร <laughs> ฮะเอ้ยอย่าพินดอกแคก็ออกดอกเลยเป็นต้นเลยโว้ยออกแล้วเนี่ยฮะทำไมเป็นแค่เตี้ยดิฉันคิดว่าไม่ออกดอกฉันเลยเอาไปหน่อยนั่นนะดูสิคะต้นแค่ทำไมเตี้ยแค่นี้ออกดอกแล้วค่ะพริกออกเต็มเลยนี่เดี๋ยวก็ได้เก็บจะเก็บก่อนสวนเจ๊วานนะคะสวนยายพินนี่จะเก็บก่อนเพราะออกแล้วค่ะเนี่ยต้นอะไรไม่รู้ใบขยิกขยัก ไม่รู้จักผ่านเลยค่ะเฮ้ยแค่แป๊กว่าแค่ผิดปกติออกไหว อันนี้ผักชีฝรั่งนะคะ สงสัยจะปลูกเอาไว้เอาไอ้นั้นละมั้ง โอ้โห แมงลักสวยงามมากเลยค่ะ โหระพาดูสิคะ เต็มร่องเต็มฉางเต็มสวนไปหมดเลย แล้วนี่อะไร ยี่หร่าค่ะ ยี่หร่า ยี่หร่า นี่ พริก ดูสิคะ ไม่น่าเชื่อนะ ออกหมดแล้วค่ะ นี่ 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 ของเจ๊ก็ออกแล้ว แต่ยังเล็กอยู่ค่ะ นี่ ดกเต็มเลย งงไหม สวยสดงดงาม มะเขือค่ะ มะเขือเทศ เจ๊ขอตักลูกดิ เจ๊ชอบกินค่ะ มะเขือเทศ ซาโยเตะค่ะ ซาโยเตะ มะเขือเขือค่ะมั้ง นี่มะเขืออะไร มะเขือตอแหล มะเขือตอแหลออกแล้วค่ะ ตอแหลสีม่วง เขาจะปลูกยาวขนาดนี้แล้วเขามีหลายสวนค่ะ นี่สวนหนึ่งแค่นั้นนะ แล้วยังมีอีก 4 ถึง 5 สวน สวนมะละกอมีอีกต่างหากค่ะ เรียกว่ามีครบทุกอย่าง ครบวงจร ที่นี่เขาจะปลูกสวนผสมผสานหรือไงเนี่ย พี่ดูเขียวออก ถั่วฝักยาว ดูสิคะ ออกแล้ว ถั่วฝักยาวออกดอกแล้วค่ะ ออกฝักแล้วค่ะ ถั่วฝักยาวออกฝักแล้วจ้า ทุกอย่างมียันดาวเรืองทานตะวัน ถั่วฝักยาวออกกันพรึบพรับหมดเลย ดกมากดู ฝักใหญ่แหละถั่วฝักยาว จ้ะ นี่ดูความอุดมสมบูรณ์ ความงดงามของสวนยายพิน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วจะหามุมดีๆ สวยๆ งามๆ มาให้เพื่อนชมกันค่ะ ให้ FC ดูกันค่ะ